เอ้า ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนายกครับ
เอาลงสนามลงสนาม ข้างๆสนามร่วมสนุกได้นะคะ
เอาอยู่กลางเต็นท์นะครับเต้นได้นะครับ ใส่แห้งใส่แห้งเอวนะ
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก
โอ้ยขอตีบหลายๆเด้อค่ะ
มองที่ไรก็รู้สึก
ค่าตัดสุดเลยค่าตัดกับหมวก
สบายใจ สุขหรือไทยยิ่งนัก
กับค่าซื้อเสื้อ
ทำบุญได้ไม่รู้นะ
เพลงเดียวไม่น่าจะพอนะคะ
จึงน่ารัก ใจฉันชักฝันละเมอ
เอาให้ครบ 5ชุดนะคะเอาสายแรงแรงคุณครูสายแรงแรง
โอ้โห เจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม มองที่ไรใจเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงนี้ลักยิ้ม ดูยังไงก็น่ารักและพักพริมเธอสวยริมนางสาวไทยโอ้โหทำยังไงได้เจอหนอ ลงในรายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี คนตระกูลมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถนอเรามองในน้ำต้อยต่ำมอซอ คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียงลอเกาะบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราหนอ บุญธรรมาชาตินี้ไม่ดีพอเลยท้อมาหลายวันโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว
หนาวไหมหนาวไหม ใส่ให้หายหนาวคุณครู
ฉันยังจำฝังใจไม่ลืมเลยโอ้อกเอ๋ยเคยรัก รักมารักไปหัวใจนักเหลือเพียงรักรำลึก วันเดือนปีเปลี่ยนไปใจยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ ใจยังเพ้อหลงคอย แม้จะนานเพียงใดยังคอย เธอใจฉันเพ้อล่องลอย โปรดจงรู้ด้วยนะว่าฉันคอยใจเลื่อนลอยคอยหา อยากบอกลมฝากไปให้เธอมา หาฉันสิ โอ้ ฉันนี้ยังคอย ไอ้กาบยันยียาอาโกยันเสานันตี วัตกาบุรกีกระเซาปิงกันบุรมางาตี Kami ini semuanya yang minti Aku berjanji sendiri mai berhati Aku temango terokat kedua kali Dengar manco dengan ya si pun hati. Oh, si pun hati. ฉันยังคอยเธอคืนแม้ฝืนใจนานเท่าไรก็รอ จะรอวันเธอร่วมเรียงเคียงขนอ ไม่ขอเปลี่ยนใจ วันเดือนปีจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแต่ใจฉันรักเดียวโอ้ แต่ใจฉันรักเดียว
แอบฝันอยู่ข้างเดียว
โอ้ แต่ใจฉันรักเดียว
โอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว
โอ้ยสะอ่อนกระโปรงเด้ คือเข้ากับแอวแท้
โอ้สุดยอดขอเสียงปรบมือ ให้กับนางรำด้วยนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งเข้ามาได้จะเพิ่งเข้ามา
หายหนาวแล้วบอกคุณครู เพลงเดียวไม่น่าจะหายหนาว
ในโอกาสนี้ขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านดร.ไพจิตร เสวรขานนะครับอดีตคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรมอบรางวัลน้ำใจให้กับ นางรำด้วยนะครับเรียนเชิญครับท่านครับ จะได้ถ่ายภาพกับ นางรำด้วยนะครับ เอานั่งข้างหน้าด้วยมันจะได้ภาพมันจะได้ไม่กว้างมันจะได้ถ่ายภาพจะได้สวยๆนั่งแถวหนึ่งครับนั่งแถวหนึ่งนั่งแถวหนึ่ง ยืนแถวหนึ่งให้ท่านประธานอยู่ข้างหลัง คุณครูเรานั่งด้วยข้างหน้าด้วย ภาพมันจะได้แคบเข้ามันจะได้สวยงาม แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ฮุบตีนสิ้นเด้อคุณครูเด้อ
เอาให้มันเคลื่อนกันเคลื่อนกัน
ย่านหญ้าต่ำนะ
สวยงามนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านดร.ไพจิตร สวรคารนะครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลน้ำใจให้กับ คุณครู ผู้ดูแลเด็กผู้ดูแลลูกหลานของพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งของเรานะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งของเราก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก4 ศูนย์ด้วยกันนะครับ4 ศูนย์ด้วยกันก็มี คุณครูที่มีประสบการณ์นะโดยมากแล้วก็จบปริญญาโทกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีวุฒิที่ตรงตาม ปฐมวัยนะครับในการที่จะดูแลลูกหลานของเรา ต่อไปนะครับ เป็นชุดการ